หลังจากที่เราเสียใจกับแมงดา เรามากินตั๊กแตนปาทังก้ากันดีกว่าค่ะ ของคุ้นเคยที่เคยกิน ยังไงก็คืออร่อยชัวร์ เดี๋ยวนี้แพงนะคะปาทังก้า ถ้วยละ50 บาทนะ กินน่องกันก่อน อร่อย หลายคนทิ้งตรงนี้นะ อันเนี้ยของดี น่องมัน เหมือนกินน่องไก่ เวลากินอย่างเงี้ย เอาหัวออก เห็นไหมตรงเนี้ยเขาเรียกว่าขี้มันไหม เอาออกด้วยเขาไม่รู้กินไปหมดเลย ขี้ทิ้ง นี่ยังโตมันก็ขี้ เห็นไหม ตัวนึงกินได้นิดเดียวเอง กินขี้มาล่ะ เอาออก ขี้ อันนี้มันไม่มีขี้แล้วเห็นไหมกินได้ นั่นแหละ เอาใหม่ทำให้ดูใหม่ครั้งนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ทันนะคะเอาตัวใหญ่ๆให้นะคะ นี่น่องนะคะ ขาเขินมันต้องไปแกะทิ้งนะคะ กรอบ แล้วเวลา อยากกินอร่อยอ่ะ เวลาสั่งเขาทอดบอกว่าไม่ต้องกรอบ ถ้ากรอบมันจะ ตำคอ หักคอมันฮะ เห็นไหม ขี้ อันนี้ขี้ นี่ขี้ ขี้ เอาออก นี่ ทิ้งไป เอาไปกิน นะ ตูดมา พยายามอย่างเงี้ย อันนี้ก็เท่ากับว่าเราขี้ออกมาทั้งตูดแล้ว กินได้ แข็ง ขาแมงดานาที่เหลืออยู่ 20 บาท ตัวละ ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย ขามันเหนียวกินไม่ได้นะคะ อย่าไปกิน เคี้ยวๆแล้วคายทิ้ง แต่มันก็มีเนื้อนะ นี่เนี่ยให้ดูอีกทีหนึ่ง เคี้ยวให้ละเอียด จำได้ค่ะ ตอนเด็กๆมันจะมีป้าคนหนึ่งอ่ะเป็นแม่เพื่อนเรา เขาก็มีอาชีพขายตั๊กแตนทอดแหละ เรากินเป็นเพราะอันนั้นนะ เขาเข็นมา ขาย สมัยก่อนมันมีซอสภูเขาทอง กับเกลือชูรสแค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้มาใส่รสดงรสดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็กินชอบกินมากเลยอะ5 บาทได้ตั้งเยอะตั๊กแตนปาทังก้าสมัยก่อนอะ แล้วสมัยก่อนเขาก็ใช้ ยาปราบศัตรูพืชใช่ไหมคะ ฆ่าตั๊กแตนพวกเนี้ย แล้วเรากินเข้าไปโอ้ ปากบวมแบบว่าที่เขาไปฉีดฟิลเลอร์มาบวมใหญ่มาก ตาปิดหมดเลยค่ะโดนแม่ด่า แล้วมันเป็นของชอบไปแล้วอะยังไงก็ไม่เข็ดก็ไปแอบกินแล้วก็เดินหน้าบวมมาคือแพ้แต่ไม่ได้แพ้รุนแรง แม่ก็จะรู้เลยว่าแอบไปกินแมลงมาอีกแล้วไปกินตั๊กแตนมาอีกแล้ว แล้วก็อีกอย่างที่แพ้แปลกนะตอนเด็กๆแพ้แต่โตขึ้นไม่เป็น เหมือนเราแบบ เราชอบกินอ่ะเราก็กินอ่ะแล้วก็ถึงแพ้ยังไงก็กินแต่ถ้าเกิดเป็นสมัยเนี้ยคงไม่กล้าไปกินหรอกเพราะว่ามันมีคนบางคนแพ้รุนแรงถึงขนาดตุยเลยนะคะ กุ้ง เราแพ้กุ้งแพ้อาหารทะเลทุกอย่าง กินแล้วแบบ กินแป๊บเดียวมันจะมีอาการคันยิบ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 อ่ะ คันงี้ปุ๊บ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 แล้วตาก็เริ่มหนัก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 พักนึงปากก็หนักพอส่องกระจกอีกทีนึงอ่ะเหมือนคนโดนผึ้งต่อยอ่ะ <laughs> แต่แบบด้วยความที่ว่าบ้านเป็นคนภาคตะวันออก บ้านก็อยู่ทะเล อยู่ในเมืองทะเลถึงจะอยู่ในเมืองทะเล พ่อ ก็ชอบไปจับตกปลาหาปลามา ไอ้เราก็อดกินไม่ได้ เราก็เดี๋ยวเจอปูละเจอกุ้งละ หน้าบวม แล้วก็จะมียาเม็ดสีเหลืองๆน่าจะเป็น CPM เป็นพยาบาลก็จะให้พกติดตัว พอแพ้กินไอเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ยุบอะค่ะเหมือนแบบเราไม่ได้แพ้แบบว่าจุกอะเนาะ กินแล้วก็หาย แล้วก็มากินต่อแล้วก็พอไปไปมาๆเราก็ไม่แพ้อาหารทะเลตอนไหนก็ไม่รู้โตขึ้นมากินก็ไม่เป็นไรแล้วอะ แต่มันจะมีช่วงนึงที่แบบว่าถ้า เราอะนอน ไม่พอหรือว่ามีอาการเจ็บป่วย ในร่างกายสุขภาพไม่ดีอะแล้วเผลอไปกินอะ มันก็จะมีอาการเป็นผื่นทั้งตัวเหมือนคนแพ้อาหารเลยอะค่ะ เป็นผื่นคันทั้งตัวเลย นั่นแหละ ตัวนะเราจะไปละ จบ อร่อย